พี่เว พี่เว Horwang sisters are here. Wake up. Get ready. Wash your face. They're coming up right now.
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูด เนื้อหา กริยา และท่าทางที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พ่อ
สวัสดีครับ
ไม่เดี๋ยวก่อน
พ่อ
ทำไมเพลงเปิดตัวของ
Hold on, hold on.
daddy แบบแบลส์มากเลยอะคะ
It's
ทำไมมันไม่ออกมาแบบ
it's
แบบ yo man อย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ
it's ทุกคนนะครับ The Horwang Sisters
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับทั้งคู่ในเวลาเดียวกัน
ขอขอโทษพี่เวค่ะ
ว่า
เนื่องจากเราสนิทกันมาก
yes
อันนี้กินได้เลยใช่ไหม
เอาไม่เคย
กินได้เลยก็เอามาให้ครับ
กูแดกแล้ว
อันนี้แบบว่าคิดเมนูมาให้ครับ เพราะว่าตอนแรก
อันนี้คิดแล้วเหรอพี่เว
ตอนแรกโปรดิวเซอร์เขาจะเอาอาหารจีนมา
เอ้
จีน
I
ย
อีก
like
พี่เว
พี่เวดู
ก็ก็
กินไม่เป็น
หน้า พวกคุณคิดดีๆสิว่าหน้าพวกเราเหมือนประเทศอะไร
เออพี่เวรู้ไหมว่าพี่เวถ่ายไปเทปแรกเนี่ยเป็นคุณโอ๊ตปราโมทใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้พี่โอ๊ตปราโมทบอกว่าเขาเนี่ยทำงานได้ดีมากเขาบอกว่าไม่รู้ว่าหอวังซิสเตอร์จะแบบ
จะสู้ได้หรือเปล่า
professional พอที่จะสู้เขาได้หรือเปล่า
คืออย่างโอ๊ตเนี่ยเขาก็จะไปทางตลก
ชีฟ
ตลกด้วยชีพด้วย
ชีฟ
อ่ะเข้าสคริปต์พี่เวดีกว่า
อ่ะ
ไม่มีสคริปต์ก็แค่อยากเขาไม่มีอยากรู้ว่าทะเลาะกันบ่อยไหม
อ่ะเขาไม่มีสคริปต์ไง โอ
อ้ืม
ยพี่เวตบกันจะตายเนี่ยแต่แต่กันโตแพ้ตลอด
ใครใครชนะ ทำไมอะก็
อย่ามา
เราแพ้ด้วยด้วยน้ำเสียงแต่แต่แต่ว่าเราเราชนะด้วยแบบเพราะว่าเราเดินไปหาแม่เราก็จะแบบมีแก
ก็ ทำไมอะ แล้วเคยมีมันแบบว่า
ไม่
physical ไหม
ตอนเด็กๆคือบางทีทนไม่ไหวก็พัวไปทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายคือเรา
แบบ
คนเกิดมาเป็นพี่อ่ะยังไงก็แพ้เนี่ยในที่นี้ค่ะ ถ้าเกิดใครที่เกิดมาเป็นพี่อ่ะ
เราเป็นน้องครับน้องถูกตลอด
เออนี่พี่
ไม่มีใครช่วยคุณได้ล่ะ
ตอนที่อยู่ที่นานาคลอดลูกอ่ะเขาอุตส่าห์เป็นแฟนอ่ะไม่ต้องแค่ just เพราะว่าหมอยกใครขึ้นมาก่อน อย่าแบบตราใครว่าเป็นพี่เป็นน้อง
That's my I had that same idea.
คนเป็นพี่นะ ยังไงชีวิตนี้ก็คือแพ้ ไม่ว่าน้องมันจะแบบทำไม่ดีหรือว่าไม่ยอมทำในสิ่งที่เราบอกว่ามันดีกว่า หรือว่า เออ
อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอะไร
พออย่าพูดจาหยาบคาย
บ้านอ่ะ
หนูไม่ได้พูดจาหยาบคายพี่คริสอะไรอย่างเงี้ย คือสุดท้ายอะทำได้อย่างเดียว
มันทำไมมันยกอันนั้นขึ้นมาวะคือมันมีอีกต้องหลายอันที่มึงสามารถยกขึ้นมาได้พี่คริสแบบเออ ทะเลาะกันเรื่องอ่ะแย่งเสื้อผ้ามันก็ยกอันนั้นมาสิ
แย่ง
อยาก
เออ
บ่อยไหม
ขาย
อะแย่งเสื้อผ้านี่คือแบบ cheap ความ cheap ของพลอยคืออะไรรู้ป่ะใส่รองเท้าไซส์เดียวกัน
เอองงไปหมด แต่
Well, that's good for Ploy.
หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะให้เล่าให้จบก่อน
เออเดี๋ยว
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวจะเล่าอ่ะ
ตากูตากูก่อน
อ่ะมึงเลย
ใส่รองเท้าอุตส่าห์ใส่รองเท้าไซส์เดียวกัน
อืม
เวลาซื้อเนี่ยทุกอย่างถ้าเกิดอยู่กับมัน แปลว่าเราต้องจ่ายอยู่แล้วเพราะเราเป็นพี่ ถึงแม้ว่าเขาจะทำ
ก็ไม่ต้องนี่เขาทำเขาจ่ายเองเขาจ่ายเองไม่ต้องนี่
ถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะทำ ถึงแม้ว่าเขาจะทำเงินได้มากพอๆกัน เราเป็นพี่อ้าวจ่ายโดยปริยายให้น้อง
เขาคิดของเขาเอง
หยุดเฮ้ย
เอาก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันลืมไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เราก็ต้องรีบแบบเออพูด
ติ๊กติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวเราลืมเดี๋ยวเราลืม
ติ๊กไว้ก่อน ตัวเองอยากได้แต่ว่าอยากใส่แค่สามสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้นน่ะก็หมดแล้วอะ
พี่คริส คู่นี้สวยมากเลยคู่นี้สวยมากเลย แพงห้าหมื่น สวยมากเลยพี่พี่คริสซื้ออีกสองวันมันใส่พลอยพี่คริสยังไม่ได้ใส่เลยพี่คริสเท้าหนูเล็กกว่าพี่คริสนิดนึงไม่เป็นไรหรอกหนูใส่ได้ แต่เวลามันซื้อรองเท้าอ่ะสมมติคู่เนี้ยเวทมองเนี่ยคริสใส่ที่มันซื้อมาปุ๊บมันปล่อยให้มันใส่ไปแล้วนะ ไปใส่ปุ๊บมันเห็นในรูปปั๊บโทรมาเลย พี่คริสพี่คริสเอารองเท้าหนูไปใส่ได้ยังไงอ่ะทำทำไมอ่ะ
คือรองเท้าอ่ะ คือรองเท้ากับพลอยมันไม่รู้พี่เวเป็นเปล่านะ
ทำไมเพราะอะไรอ่ะ ไม่ต้องหาพวก
พี่คริสไม่ไม่
เขาไม่เขาเขาไม่ได้อยู่กับ
แล้วมึงเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังมึงนานแล้วกูให้เวลามึงประมาณห้านาทีแล้วไอ้เหี้ยพอหรือยังเราอ่ะตาตากูบ้างตากูบ้าง
ก็ ก็กูบอกว่ากูอยาก
ตาอ่าอ่า
เรารักรองเท้าของเราอ่ะ
อืม
เราชอบที่สุดอ่ะแล้วเราอ่ะเท้าเล็กกว่าพี่คริสใช่แต่พี่คริสหัวเขาบานกว่าไงทุกครั้งที่เขาเอารองเท้าไปใส่อ่ะมันคือการระเบิดรองเท้าดิฉันเนี่ย
อืม เออ
ดิฉันก็เลยรู้สึกว่า
แต่ไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
โอ๊ยตายแล้วพี่คริสเอาไปใส่หรอ
คือความชั่วคือความชั่วของมันอ่ะ มันซื้อเคยซื้อรองเท้าคริสวางทั้งหมดพลอยจะเอาไปใส่ก็ได้แม่จะเอาไปใส่ก็ได้ แต่พลอยซื้อรองเท้าซื้อเยอะมากนะสลับรถ
อ่าฮะ
ด้วยสลับรถคริสก็เปิดหลังรถจะเอาของ
รองเท้า
โอ้ยอีนี่ ขุมสมบัติรองเท้ามีตู้รองเท้าอยู่หลังรถเยอะมากอีกประมาณสามสิบคู่ที่คริสไม่เคยเห็น
หลังรถ ว้าว
เก็บไว้เพราะว่ากลัวนางแย่งโอ้ยรองเท้า
กลัวกลัวกลัวเอาไป
พลอยรองเท้าเยอะมาก
กูเต็มเลย รองเท้ากูเต็มเลย
การแบ่งปันคืออะไรปุ๊บหนึ่งละทะเลาะทะเลาะกันมันผิดเต็มเต็ม
มันรู้สึกจริงๆนะเนี่ยถ้าทาง
วิ่งไปฟ้องแม่ วิ่งไปฟ้องแม่คำเดียวแม่ลงมา
ทุกวันนี้อ่ะทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ทำแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ
ไม่ต้องดูว่าใครผิดใครถูก เพียงแค่หันมาแล้วบอกว่าคริส หนูก็ทำให้น้องไปสิถ้าบีน่าไม่ผิด
ตลอด
แต่บรุ๊คลินผิดเต็มๆ สุดท้ายบีน่าโดนด่าบรุ๊ค
มันแพ้แล้ว
แพ้แล้วเหรอครับ
แพ้
ก็แน่นอนแพ้แล้วไงพี่ก็แพ้แล้ว
พี่ก็แพ้
บีน่า รักรักบรุ๊คลินไหมครับ รักน้องไหมครับ
อุ้ย
เนี่ยเหมือนกันถามว่ารักพลอยไหม
เดี๋ยว คริสก็
kiss ก่อน kiss ก่อน
นี่นี่โอ้โหให้ด้วย
เอ้ยเอาเว้ย
kiss ไม่ใช่
ปกติไหม
เอาเว้ย
kiss kiss
เอาเว้ยโอ้
อะไร
ย
What is that? น้ำลายเต็มหน้าเลย โอเค bye
ตอนแรกที่ที่พี่เวโทรมาหาพลอยบอกว่า I'm doing this show and เอออยากจะมาสัมภาษณ์พลอยแบบ
ก่อนอื่นฟังรู้เรื่องปะ
พลอยก็คิดในใจว่าพี่เวใครเป็นคนเออเป็นพิธีกรพี่เองเราทุกวันนี้เราคุยกันเองยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยพี่
อืม เราเจอพลอยครั้งแรกอ่า Project H ใช่ไหม แล้วเราก็เคยถ่ายแบบจำได้ไหมด้วยกัน
ทีเอ็กเก็บเอทีเอ็กเก็บเอ
ไม่แต่ถ่ายถ่ายหนูเคยถ่ายกับพี่ด้วยเหรอ
ใช่ I think it was like Cleo หรืออะไรสักอย่าง
โอ้ต้องเด็กมากอะ
พยายามแบบค้นไปหารูปจะเอารูปมาดูว่าตัวเองนะหาไม่เจอดีแล้วแหละ
หาไม่เจอ เออเดี๋ยวนะพี่เป็นบุญของพวกเราแล้วล่ะที่ไม่เห็นรูปนั้นอีก
โหทีม
อืม
งงแต่หนูปลื้มพี่เขาตอนไหนรู้ป่ะพี่
งาน ตอนไหนคะ
ที่ในเกิดเอกข้ามไปก่อนแต่ว่าปลื้มตอนเล่นไอ้นี่ไปดูหนัง
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สามแล้วตายคนแรกว่ะ
ตบตึกตาย ก็พูดไม่รู้เรื่องไงเขาก็ให้มันตายไปเถอะให้มันตายไปเถอะรีบรีบตายไป
ปลื้ม ปลื้ม เออ ปลื้มมากรอดู
ไม่ไม่หลังฉากหลังฉากคือชอบชอบคุณเวมากเลยนู้นเนี่ยพอดูพอดูมอนิเตอร์ปุ๊บให้มันตายเลย
ชอบพี่เวมาก ตาย
ให้มัน
ตาย
และ
ตาย
คือตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากโอ้พี่เวเล่นหนังว่าจะไปดูไปดูไปดูไม่ตายคนแรกเลยวะคือแบบ
นั่นแหละ อยู่ใน
หลอก
เสียใจมาก
โปสเตอร์แบบใหญ่โตเลยนะ
ตัง
ใหญ่โตมากบอก
แบบโหใหญ่โตแล้วก็ตายห่าก่อน
ตัวนำเลยตัวนำแน่ๆตัวเนี้ย
ตัวนำ
Who parties the hardest? ใครใครปาร์ตี้หนักสุด
ก็ตอนเด็กๆพี่ก็เยอะ
พอพอไม่
ไม่ไม่ไม่ในแบบว่าโอเคแบบ peak อะอ่ะอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ปาร์ตี้แต่ว่าในแบบ peak peak
you คิดว่าช่วงนี้ไม่ปาร์ตี้หรอ
Oh, I see her all the time.
อยู่เกาหลีชี
พี่คืนก็ไม่อยู่แห
ชีชีแหม
ม
มีไอจีพิเศษ
สีพิเศษ
ก็รู้กันไปหมดแล้วเนี่ยกูก็ต้องเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเนี่ย
Good morning ค่ะเช้านะคะเช้านะคะแต่คนนี้เก่งเหมือนสนุกมากเมามากเหมือนกินเหล้าไปเยอะมากเอาดิ
ไม่มี ไม่มี ไม่ได้เมาดีเพราะกินไม่ได้เยอะมากเพราะไม่ไม่ค่อยชอบกินขนาดนั้นไง
อืม yeah แล้วคริสอะ
แต่ว่าชอบ hang out กับเพื่อนพี่คริสบอกว่าตอนเด็กๆเขาจะเยอะกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนแบบทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภาพลักษณ์ด้วยแหละเพราะว่านะ
ทำงานเยอะ ไม่ได้เกี่ยวกับภาพลักษณ์แค่ไม่ไหว <laughs> เหนื่อย
เหนื่อยนะ
เออกลับบ้านดูซีรีส์งงมาก
อืม
ถ้า Project H เขามี reunion อยู่จะซื้อตั๋วกี่ใบ
ไม่ขึ้นอ่ะกลัว
พี่บอยพี่พี่บอยคะมีมีตั๋วที่กักไว้บ้างไหมคะ
ปีเหรอตัว
สี่สี่
พี่คริสมึงไม่คิดจะลงทุนอะไรให้หน่อยเหรอ
เราจะซื้อต่อเมื่อขายไม่หมด save หน้า
คุณคิดว่าคุณคิดว่าขายไม่หมดหรอคะ
ต่อเมื่อภาษาขายไม่หมดไงเป็นการ save หน้าน้องแต่ทั้งหมด
อ๋อ
seating คือแค่สามสิบคนนะ
จุได้กี่คนจุได้กี่คน
สามสิบพอ
ยี่สิบ
อันนี้ก็เคยร้องเพลง อันนี้ก็เคยร้องเพลง
น่าเอ็นดูมากเพลงเขาน่าเอ็นดู
ไม่ไม่ ไม่น่าเอ็นดูตรงไหนรู้ป่ะเวลาไปอัดเนี่ย
ทำไมต้องรักเธอ
ไม่ไม่ สองสองสองประโยคอ่ะ
อืม
สองประโยคอัดไปสี่ชั่วโมงอ่ะ
I think I was there.
You know ชีตื่นเต้นมากอ่ะก่อนชีเข้าไปห้องอัดตื่นเต้นซ้อมซ้อมมีวันหนึ่งแบบ
ไม่ซ้อมไปซ้อมไปก็เท่านั้นเว้ยเพราะว่าแบบทำไม่ได้ลองไม่ได้
พี่เวน หนูไม่เคยหนูไม่เคยบอกหนูไม่เคยบอกเขาแต่ว่ามีครั้งหนึ่งเขาอาบน้ำอยู่ที่ห้องน้ำเขาแล้วเขาซ้อมร้องเพลงอยู่พอก็เออจะเข้าไปยืมของเปิด
อ่าฮะ
ฉันไม่ซ้อมร้องเพลงในห้องน้ำบ้า
ประตู มึงซ้อมมึงซ้อม
บ้า
มึงซ้อมมึงซ้อมเอาจริง
แล้วเต้นไปด้วยปะ
แล้วไม่แล้วพอก็คือพอไม่กล้าดูเปิดเข้าไป
เวอร์แต่งเรื่อง
ทำไมต้องรักเธอปิดประตูอย่างเบาๆแล้วถอยหลังแล้วถอยหลังออกไปเลยเดี๋ยวพี่อายแล้วก็กลัวพี่เราเขินเราก็ไม่กล้าแบบเปิดเข้าไปแบบพี่เออทำไมต้องรักเธอปิดประตูปุ๊บไปเลยค่ะ
แต่งเรื่อง แต่งเรื่อง
แล้วถ้าออกเทปคู่กันจะ
ไม่ได้งานล่มร้องเพลงไม่ได้
เขาร้องได้แต่อยู่
เราก็ร้องไม่ค่อยได้นะพี่เว
อืมเราก็แบบ
เหรอ
อืม
บางทีก็ auto-tune ตลอดอ่ะคนเนี้ย
แล้วพี่คริสก็เคยสอนเต้นอยู่ไหม
นี่เรียนเรียนเหมือนกัน
เรียนกับอยู่
ใช่ไม่ใช่เรียนบัลเล่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็จะมีเรียนเต้นแจ๊สเต้นอะไรอย่างนี้อย่างอื่นด้วยค่ะ
อืม
เรื่องการเต้นรำอ่ะ ลูก you ก็เรียนคือ it's like it's unnatural for human body, you have to practice for it ไม่มีใครเกิดมาแล้วทำได้เลย
อืม
เหมือนทำมาตอนเด็กๆ แล้วมันมันมีกิ๊กหนึ่งที่ทำแล้วแบบทำให้เด็กคนนั้นอ่ะ รู้สึกว่าวิฉันเก่งด้านนี้ รวมถึงครูที่ให้กำลังใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คริสแบบมีความพยายามในการแบบ practice ไปเรื่อยๆ ให้มันดี เขารู้ตัวว่าเขาดีแบบการออกท่าทางแต่เทคนิคไม่ได้ดีมากหรอกนึกออกปะเวลาแสดงคนนี้เต้นเก่งมากนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่สิพี่คือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยที่เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
จริงอ่ะ มา <laughs> คือตอนแสดงงานโรงเรียนอ่ะ ของโรงเรียนบัลเล่ต์อะคือไอ้พวกอย่างคริสอย่างเงี้ยเต้นเก่งระดับแบบระดับสูงของของโรงเรียนครู
เขาถือว่าตัว
อืม
ก็จะ
ท็อปเลยแหละ
ครูก็จะให้แบบว่าเต้นเป็นตัวเด่น แต่ว่าคนเนี้ยไม่ได้เก่งมากเทคนิค ไม่ต้องเต้นแต่ออกมาแสดงเป็นแบบ
Overacting?
โอ้คือเป็น
ใช่พี่เว
you คิดถึง
ถูกเลยแหละอันนั้นแหละใช่เลยเว้ย
you you คิด you คิดถึง musical อ่ะคือไอ้พวกเนี้ยจะเป็นตัวเต้นนำเพราะว่าเต้นเก่ง
ใช่เลยเว้ย
เต้นนำแต่อันเนี้ยจะเป็น
เออ
character หนึ่ง กลายเป็นว่าอ้าว
Mm.
sorry ค่ะพี่เว
Okay, I, I'm sorry, I didn't know.
กลายเป็นว่าแบบ เทคนิคเทคนิคไม่จำเป็นคนนี้การแสดงดีมาก
พี่เวหนูเป็นหนู
Mm.
เป็นต้น
So she's the better actress?
Probably
<laughs> ไม่รู้
ในแบบของชี
พี่เวเชื่อป่ะว่ามันจะมีเหมือนแบบละครละครของบัลเล่ของของทุกปีใช่ป่ะ
ทำเรื่องพีเตอร์
Uh-huh.
อ่าทำเรื่องพีเตอร์แพนพี่คริสก็เป็นตัวเด่นเขาก็เต้นอะไรของเขาไปหนูเป็นพวกเด็กมหัศจรรย์เด็กที่มันแบบ
แพน
never die อ่ะ
Uh-huh.
ซึ่งแบบมีหลายคนมากเว้ยพี่แล้วมันมีตอนหนึ่งที่พลอยต้องไปโดนจับรัดอยู่ตรงต้นไม้เว้ยพลอยก็ไม่
รวมกับเด็กประมาณ แปด คน
แปดคนซึ่งแบบแล้วอยู่ไกลมากเลยแม่พลอยบอกว่าอะไรวะคือมองเห็นลูกชัดมากเพราะว่าทุกคนคือแบบเด็กอะ
โดนมัดแล้วก็อยู่เฉยๆ
โดนมาแล้วเขาก็อยู่เฉยๆเขาก็
แต่พลอยหอวังต้องการซีนมาก
คุยกับเพื่อน
กันซีนเพื่อนตลอดโดนมัดอยู่แต่อยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ in character ตลอดเวลาอยู่อย่างเงี้ยตลอดดัดจริตตั้งแต่เด็กไงพี่เวแค่นั้นเลยนั่นแหละ
คือ
อันนี้เข้าวงการก่อน
ก่อนนานเลยค่ะ
พลอยเข้าสิบสามพี่คือเข้าตอนก่อนรถไฟฟ้าอีกแป๊บหนึ่ง
อ๋อน่าใช่ ยี่
ยี่สิบหก พอคริสกลับมาจากจากอเมริกาตอนเรียนหนังสือเสร็จเนี่ย พี่โน้ตอุดมกับพี่ต้อมหยุดเลิศ
ชวนไปทำทำอืม
ชวนไปเล่นหนัง เล่นเป็นแมว เป็นเป็นชาวเขาอะ
ผู้มาชะ
แล้วพูดไม่ช้า
พูดไม่พูดไม่ชัดด้วยใช่พ่อแม่
แล้วตอนที่ตอนที่รู้ว่าหนังมันไปแล้ว like you know like you had a hit record, like when I had a hit record, when I heard my แบบฟังเพลงอ่ารู้สึกว่าจะเป็นเพลงแน่ใจแล้วเหรอใน Fat
อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่ะ
Radio อ่ะแล้วเป็นครั้งแรกที่แบบว่า
แน่ใจแล้วเหรอ Twin Tower my favorite song
ก็คือเราแบบ the movie แบบกำลัง take off เนี่ย were you happy?
แบบ yes อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
Did you do a dance? Did you like
Was
ซ้อม
คือไม่มัน
ร้องเพลง in ห้องน้ำ or
<laughs> วันที่เป็น press ที่ให้รอบ press ที่ให้นักข่าวมาดูอะ I จำได้เลยอะ I ก็ยังไม่รู้เรื่อง I ก็ทำแบบพี่เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยเก้งจิระเมริกุลเดินเข้ามาจับมือคริสหลังจากหนังฉายเสร็จชีวิตหนูจะเปลี่ยนไป reaction คือ <laughs> ค่ะ
ออกมาจากโรงปุ๊บ Welcome Chris Howard
ปะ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 
Bangkok Invader
อีเจบูดาเงี้ยเออ
อืม แล้วหลังจากนั้นได้นั่ง บี ที เอส อีกไหม
นั่งอุ้ยทุกวันนี้นั่งไปจับโปเกมอนไม่อยากบอกเลย cheap มากกิจกรรม cheap มากนะแบบ
ยังเล่นอยู่อีกเหรอ
คือ
เล่นอยู่เล่น
ก็ใช่ไงทุกคนถามคำถาม
เอายังเล่นอยู่
อยู่ไม่
นี้
เอาไม่เล่นแล้ว
เล่น
on to the next trend เล่นเกมกันดีกว่า
ทุกคน
เล่นเกมดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม
แล้วเราแล้วสรุปเราทายใคร
ทายทายเนี่ยสองคนเนี่ยทายกันว่า
เราทายกันเอง
ทายกันเอง
ว่ารู้ใจกัน มากแค่ไหน let's do it let's go คำถามอันแรก
อาหารที่ชอบที่สุด
เอานับหนึ่งสองสามเราพูดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ดาราชายฮอลลีวูด
ไรอันกอสลิง
ไรอันกอสลิง เห็นไหมผลไม้ที่ชอบที่สุดโอ้ย
ฝรั่งเอาอีกเหรอ
ของที่ห่วงที่สุดรองเท้า
ใช่รองเท้า
โอเค
เสื้อผ้าแบรนด์โปรดอุ้ยยากจังเลยยากจังเลยมัน
วิยากจังเลยอะ
หนึ่งสองสาม
เยอะมากมันเยอะมันเยอะมากมันเยอะมาก
ชาแนลพี่คริสชาแนล
อืมคือจริงๆมันหลายแบรนด์มากอันนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องค่ะข้าม
โอเคหนังสือที่ชอบที่สุด
หนังเฉ
หนังหนังหนัง
ยๆโอ๊ย
หนังไม่มีสือเลยมีแต่หนังอย่างเดียวคุณพ่อ
หนังเฉยๆ
หนัง
หนึ่งสองสาม
หนังที่ชอบที่สุด
Nightmare Before Christmas
ไม่ใช่
อ๋อมินเนี่ยนมินเนี่ยนมินเนี่ยนอะไรปัญญา
เออใช่มินเนี่ยน
ปัญญาอ่อนแบบเนี้ยต้องมาสัตว์ที่เกลียดที่สุดงู
แมงสาบไว้
พี่คริสงูอ๋อพี่คริสตอบตัวเองว่าผิดขอโทษ นักดนตรีที่ชอบที่สุดข้าม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ข้าม
ไอ้ทำไมอ่ะ
อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามไทเทเนียมอย่างเงี้ยพฤติกรรมที่อีกฝ่ายไม่ชอบ
โอ้โห
ตะโกนด่า
เหลืออีกคำถามสุดท้ายอยากรู้ my favorite my two favorite sisters มีอะไรที่ you อยากจะบอกพี่คริสหรือน้องพลอยว่า you ทำมาที่เขายังไม่รู้ไหม
ตัวเล็กเลยพลอยตัวเล็กเลย ส่วนมากคริสทำคริสจะบอกให้มันรู้
อ๋อ
มีไหมที่แบบเคยโกรธมากที่สุด
โกรธมากที่สุดวันเดียวไม่ถึงด้วยพี่คริส
ไอ้โกรธมากที่สุดอะโกรธมากที่สุดตลอดเวลาอยู่แล้วอีนี่ทำให้ปี๊ดได้ตลอดเวลาปี๊ดคือสูงที่สุดเลยนะ
เพราะเป็นน้องเลยปีที่สุดป่ะ ไม่มีละ
หมดแล้ว
ขอบคุณมาก The Horwang Sisters
เย้ Bangkok Invader